สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโนแลนนะครับวันนี้อยู่ในเกม Shadow of Timidity นะครับผมหรือว่าเงาแห่งความขี้ขลาดนะครับผมเป็นเกมจากSCP 096นะที่ผมรู้มาแม่งเอ้ย SCP อะไรปัญญาอ่อนอีกแล้วเหมือนกับ Creepypasta เลยแค่เรื่องเล่าผมว่าไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่หรอกเพราะมันไม่ใช่ของจริงอย่างอื่นก็ลืมฝากกด Subscribe และกดไลค์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม งั้นก็ไปกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าไอ้ปากกว้างวันนี้มันรอจะแดกหัวเราอยู่ไปเดี๋ยว ตัดไปแม่งตอนลงไปข้างล่างกันถ้าตอนมันหยุดพูดแล้ว ไปไม่ได้ โอเคนะครับผมก็จากที่ใช้ความรู้ทั้งหมด 83,488 เซลล์ในสมองผมนะครับผม generate ความคิดออกมา สู่ภาษาอังกฤษแปลออกมาได้ว่าเราต้องมาช่วยใครสักคนทีมอัลฟาไม่ใช่ทีมอัลฟาเพราะเราเป็นทีมเดลต้า4นะครับผมแล้วก็ช่วยมันออกมาจาก ความหายนะส้นตีนนี่นะครับผมไปเลยเริ่มกันเลย
Lieutenant, Delta 4 reporting in.
โอเค
Proceeding with the mission.
โอเคแบบว่าไม่มี096อยู่นี่ ก็มันไม่มีแต่กี้น่าจะไม่ใช่4อัลฟา6หรอก เฮ้ยเจอแล้วเนี่ย
What the fuck?
เขียวเนี่ย
I found the corpses of some of the Alpha
ฉันเจอศพใครสักคนของทีมอัลฟา
096 must be close.
096อยู่แถวๆนี้ โอ้ สองศพเลย เนมมอตใช่ไหมแรงซีเนียร์ดิเชอร์ Try to get SCP 096 Stimuli อ่ะก็คืออย่ามองมันใช่ไหมพยายามอย่ามองหน้ามัน คือมันเป็นชายกายใช่ปะ เพราะว่าความรู้ 38,900 เซลล์ของในสมองผม มันบอกว่า มันคือชายกายและอย่ามองหน้ามันใช่ เฮ้ย รูปใครเนี่ย นี่ไงฮัน เชี่ย ตกใจหมดไอสัตว์ ไม่ชายกายจะนั่งอยู่เฉยๆมันไม่มาจำสแกนอย่างเงี้ยผมรู้ วันนี้ผมทำกันบ้านมาดี เนี่ยเจอศพไปแล้ว
I've reached the Alpha Team bunker.
เราเจอบังเกอร์ของ Alpha Team
Inside.
เดี๋ยวเช็คดูว่ามีผู้รอดอยู่นั่นไหม
Continuing the mission.
ไปเริ่มภารกิจต่อ ดูมีคนรอดไหมSCP นี่ก็เป็นรูป วาดของชายกาย มันกรีดร้องด้วยเหรอ อ๋อกรีดร้องด้วยเฮี้ยสยองละโอเคน่ากลัวขึ้นเยอะ มันกรีดร้องต้องน่ากลัวขึ้นเยอะเลยเนี่ย ไม่ให้กูดูเลยเยอะแยะ โอเค มันเป็นทางเหมือนซิกแซกลงเลยวะ เพราะว่าต้องหนีลงจากข้างล่างแน่เลยเรากำลังวิ่งไปหามันนะเนี่ยผมว่า เรากำลังจะเดินไปหาพ่อหนุ่มขี้ขลาด เอ๊ะ
Command, I've located a cabin. I'm entering to see if anyone's inside.
เจอ กระท่อมกลางป่า มันจะมีใครอยู่ข้างใน ใช่ไหมผมไปถูกไหมไม่รู้อะแต่มันเหมือนจะมีใครข้างในว่าเงี้ย something inside อะมีสักอย่างอยู่ข้างใน ผมรู้ทุกคนเห็น ผมก็เห็นเหมือนทุกคนอะตุ๊กตา ฮะ ตุ๊กตาบันนี่บันนี่แปลว่ากระต่าย กระต่ายกระต่ายกระปีงกระตา ใช่ข้างบนมีชายไกลยิน อย่าเข้ามาทัดเราอยู่ตะเกียไปได้ไหม ไม่ได้ละเลยเดี๋ยวข้างบนแล้วแหละ โอเคเราต้องเข้ามาทัดชายไกลใช่ไหม อะไรวะ สยองจัด เชี่ยเชี่ยเลยเนี่ย เออ วิ่งดิเราเฮียอะไรกลับรถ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 อ๋อ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เสียงกรีดร้องมันทุเรศมากเพื่อน อ๋อ อ่า signal รถสัญญาณขาดหาย โอ้ ตะกี้เหมือน ประมาณว่า เหมือนมันเป็นคนเลยอะที่แบบกลายพันธุ์อะทุกคน get ปะแบบเป็นคนเหมือนพวกเรานี่แหละแล้วแบบเหมือนกับโดนอะไรอย่างมาทำให้กลายพันธุ์กลายเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็รู้สึกผิดเสมอเมื่อตอนที่เขาฆ่าคนอย่างนี้เหรอถ้าที่ผมเข้าใจนะโอ้เงาแห่งความขี้ขลาดสรุปก็คือชายกลายเป็นคนขี้ขลาดนะครับผม เพราะว่าขมิบก่อน ไม่ใช่ <laughs> อย่าลืมฝากกด subscribe และกดไลค์นะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาใหม่เลยอย่างอื่นก็อย่าลืมฝากกด subscribe และกดไลค์ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมข้างล่างนี่เลยมันขึ้นมาแล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับผม แล้วก็ see you again tomorrow เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ goodbye เอ้ยเราอาจจะเจอกัน ผมจะมีเซอร์ไพรส์ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนทุกคนดูนะครับผมกด subscribe ตอนนี้หรือตอนข้างหน้ายังไงก็ไม่ต่างกันเพราะว่าคุณก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกับผมแต่ตอนนี้จะดีกว่านะ Love you all ระวัง SCP จะจกดักคุณนะผมบ๊ายบาย Love you.